เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยบรรยากาศดีราคาย่อมเยาให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันนะครับ หลังนี้เจ้าของขายเองครับ ราคาดีแน่นอน 890,000 บาทเท่านั้นครับ บ้านสภาพดีเหมือนใหม่ บ้านหลังใหญ่ๆครับ มีพื้นที่รอบบ้านกว้างๆ ตัวบ้านมี 2 ห้องนอนครับ มี 1 ห้องนั่งเล่นด้วยนะครับ มีห้องครัว มีห้องน้ำ พื้นที่ทางโฉนดครับ 1 งานนะครับ 1 งาน ตามนี้เลยนะครับ พื้นที่รูปสี่เหลี่ยมสวยๆครับ ตัวบ้านยังสภาพดีอยู่เลยครับ ใกล้ตลาด ใกล้โรงพยาบาลด้วยนะครับ เดินทางสะดวกสบาย เอกสารพร้อมโอนไปเลยนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยครับ มีบ้านสวยราคาย่อมเยาท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันประจำทุกวัน ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลือกใหม่ๆครับ ก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย หลังนี้นะครับ สนใจติดต่อเจ้าของได้เลย สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือนัดดูหน้างานก็สายตรงเข้าไปได้ครับ พิกัดอยู่กบินทร์บุรีครับ จังหวัดปราจีน ใกล้กับตลาดกบินทร์บุรีครับ ใกล้โรงพยาบาลกบินทร์บุรี ใกล้สามทหารนะครับ กับราคาเพียง 890,000 บาทครับ เป็นสไตล์บ้านสวยครับ มีเพื่อนบ้านครับ ไม่เปี่ยวไม่ป่า ไม่น่ากลัวอยู่อาศัยได้จริงครับ เอกสารโฉนด1งานครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้าไปได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ